สวัสดีครับพูพูดภาษาไทยและคุณพูดภาษาอังกฤษนาะขึ no? ้นรถ get in the car ขึ้นเครื่องบิน get on the plane โกหกฉัน lie to me มองฉัน look at me ฟังฉัน listen to me รอฉัน wait for me วัวหยอกฉัน l ล้อ at me เว่มาบ้านฉัน call at my house มองหาฉันทำหาฉัน look for me โกรธฉัน get mad at me ยิ hai ้มให้ฉัน smile at me แคร์ฉัน care about me ดูแลฉัน Look after me คุยกับฉัน Talk to me Talk with me กลับไปคิด Sleep on it ไว้ใจฉัน Count on me เชื่อในเรื่องตัวฉัน Believe in me คุยเรื่องฉัน Talk about me